เช็คเลยว่ามันขึ้นไหม
ก็
กลับมาแล้วนะคะ
เดี๋ยว เรากลับมานะคะต่อจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้เราก็คุยกันแบบเมาท์มอยกรุบๆไปแล้วว่าแพรวณิชดาราสาวท่านหนึ่งนะคะกับ
โอเคแล้วดีแล้ว
คุณหมอ Nation Director ของเราพี่ออฟแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบ
น้องเปยเปยน้องเปยเปยก็
น้องเปยเปย
เป่าเปยเป่าเปยเนาะก็มาเจอกับพวกเราทั้งหมดตรงนี้แหละจะมาคุยกันเนาะน้องอย่างที่บอกน้องเปยก็คือน้องเนตรนารีน่ารักน่ารักเมื่อวานที่มาถ่ายรูปกับเยแพรว
อ่ะ คือพาวกลัวอีกอย่างหนึ่งว่า เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์หรือว่ามีกระแสที่ว่า ไปเตรียมน้องให้น้องพูดอะไรบลาบลาบลา1
เออ
2 3 4 5หรือเปล่าเรากล้าเอา รางวัลเอาตำแหน่งเอาทุกอย่างของเราการันตีพี่หมอเองก็ไม่ใช่คนที่
ใช่ครับ
เออ
ไม่ใช่ใครแค่บางคนคือพี่หมอก็เป็นคนที่มีเกียรติศักดิ์ศรีคนนึงเป็นถึง
อืมอืม
National Director ของกองนะคะเรามาตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มาเตรียมใครให้ทำเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
ใช
ทีนี้อยากจะให้น้อง
่
พูดใน part ของน้องเอาทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์จริงๆว่าเรื่องราวจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
เอางี้เมื่อวานน่ะ น้องเป้ยอ่ะไปทำอะไรที่สุวรรณภูมิก่อน
ใช่ หนึ่งคือหนูไปทำอะไรสุวรรณภูมิลูก
อืม
คือเมื่อวานอ่ะหนูอ่ะไปต้อนรับลูกเสือทั่วโลกเพราะว่าหนูอ่ะ
เออ
เสียงดังมาก
ได้คัดเลือก เป็นตัวแทนไปรับลูกเสือทั่วโลกมาค่ะหนูก็ไปพูดกับเขาแล้วพอเพื่อนๆหนูอ่ะไปรับเขากันหมดแล้วเพราะว่ารับเขามาหนูก็นั่งอยู่แล้วหนูก็เห็นคนเขามาตั้งกล้องเยอะแยะเลยหนูก็เลยบอกว่าครูเขาทำอะไรกันแล้วหนูก็
เออ
ก็เข้าไปดูนะคะครั้งแรกอ่ะหนูก็เข้าไปดูก็รู้ว่าเป็นนางงามค่ะแต่หนูก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใคร
ก็คือยังไม่รู้จักฉันจ้า
ก็หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วหนูก็เห็นเขานั่งนั่งนั่งกันอยู่แล้วหนูก็กลับไปนั่งที่แล้ว พ่อกับคุณพ่อกับคุณแม่ของพี่แพรวค่ะเขาก็มานั่งแล้วหนูก็พูดเรื่องของพี่ค่ะแบบหนูก็ไม่รู้ชื่อนะคะแต่หนูก็
อ่าฮะ
สวยไหมฮะหน่วย
บอกว่ามี
เออกำลังจะ
สวยไหม
สวย
ถามเลยขออย่างเดียวพอพี่แพรสวยไหมคะเมื่อ
สวยมะ
สวย
วาน
สวยมะสมมง
ค่ะ
เก่งมากสมกับที่เตรียมเอาไว้
ไหม สมมงนะ
เออ อย่าค่ะอย่าตัดเฉพาะท่อนนี้ไปพูดกันนะคะ
เออเดี๋ยวตัดบอกแล้วนะถ้าจะบันทึกตั้งแต่วินาทีแรกแล้วอย่า
ถูกต้อง
แล้วไงต่อฮ
ตัดนะ
แล้วหนูก็พูดกันแล้วหนูก็พูดเสียงดังกันอย่างนั้นแหละแล้วคุณพ่อของพี่แพรวก็ได้ยินแล้วเขาบอกว่า
ะ
พี่แพรวอะไปขอถ่ายรูปเลย
อ่ะ
เออ
หนูก็เลยว่า โอเคก็เลยว่าอุ้ยหนูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แล้วหลายๆคนก็บอกยุ
แล้วใครอีกคุณ
เจอแล้วนะคะ
หลายๆคนคุณครูด้วยคุณครูบอกว่า
ก็บอกว่า หนูต้องมีความกล้าหาญลูกเสือต้องมีความกล้าหาญ
เมื่อกี้
ลูกเสือต้องมีความกล้าหาญ
พี่หมอ พี่หมอคุยกับคุณครูคุณครูบอกว่าอยากให้หนูแบบ
และกล้าแสดงออก
ฝึกความกล้า
เขาเรียกว่าเด็กความกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย
เจอเลยภารกิจแรก
เออ ภารกิจแรกเนี่ยนาลีต้องมีความกล้าหาญ
ต้องมีความกล้าในการขอถ่ายรูปกับนางงาม
ค่ะแล้วน้องสาวของพี่แพรวใช่ไหม
นี่
ค่ะพี่พิงค์
อ่ะ
ค่ะ
อ่า
เห็นไหมเขาไปคุยจริงนะ
ก็เดินมาหนูก็เลยคิดว่าเขาอ่ะคือนางงาม
นางงามเหมือนกัน
อ้า ว
โอ้ย
หนูก็เลยไป ขอถ่ายรูป
เวทีไหนต่อเนี่ย
อ๋อ
ยังไงนะ
ประเด็นคือนางเห็นว่าน้องสาวนี่เดินมาน้องสาวชื่อพิงค์นางเห็นว่าน้องพิงค์เดินมาแล้วนางคิดว่าน้องพิงค์คือนางงามนางก็เลยเดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับยายพิงค์ก่อนก็ว่าทำไมมีรูปคู่กับยายพิงค์เข้าใจผิดก็คือเข้าใจผิดว่านั่นคือนางงามโอเคต่อเลยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ขอถ่ายรูปกับพ่อแม่ของพี่แพรว
ล่ะขอถ่ายรูปกับพ่อแม่ด้วยหนึ่ง
เออเพราะว่าแม่ก็เหมือนนางงามเหมือนกัน
แล้วพ่อแม่ก็เลยบอกว่าไปเลยลูกไปขอถ่ายรูปเลย
อ๋อ สรุปว่าถ่ายรูปกับพี่พิงค์ก่อนแล้วก็พ่อคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วเขาบอกว่าเอาพ่อไปเป็นประกันเลยพ่อให้ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม
โอ
แล้ว
้
หนูก็เลยเดินไป หนูก็เห็น
อ่า
เออ
พี่เขากำลังสัมภาษณ์อยู่หนูก็ไม่กล้าเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่อยากไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยู่ข้าง
อ่า อ่า ครับ
ตาย
นอกแบบหนูไม่ได้อะไรนะแต่หนูก็ใช่
อืมอืม ยืนรอแป๊บนึงอ่ะเนาะอืม
ใช่ค่ะหนูก็ยืนรอเขาแล้วพอพี่แพรวถ่ายเสร็จหนูก็แบบหนูก็ไม่รู้นะว่าเขามีต้องเขียนลายเซ็นให้ใครหนูก็ไม่รู้
ครับ อ๋อ
นั่นแหละค่ะหนูก็เลยเดินเข้าไปขอถ่ายรูปแล้วพี่เขาบอกว่าแป๊บนึงนะคะอะไรประมาณนี้หนูก็เข้าใจค่ะเพราะว่าแบบมันต้องตามคิว
อ๋ออืมอืม ต้องรอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้วนางน่า
ใช่
อื
รักเนาะนางเข้าใจไปหมดเลยอ่ะ
ม
หนูก็เลยเดินถอยออกมาค่ะแล้ว พี่เขาบอกว่าแป๊บนึงนะแล้วเขาก็แบบถ่ายรูปคู่
อ่าก็ถ่าย
ใช
กันหลายๆคน
รูป
่
ก็เป็นถ่ายรูปหมู่ใช่ไหม
ก็ คือช็อตที่มันทำให้ทุกคนเข้าใจผิดคือช็อตที่คิดว่าน้องโดนกันออกไปก็
อืม อืมอืม
ช็อตที่มันเป็น part ที่เราหันไปคุยกับน้องว่าแป๊บนึงนะเพราะว่าเรากำลังจะเซ็นลายเซ็นให้กับคนที่เข้ามาก่อนซึ่งอย่างที่เราพูดไปในไลฟ์ของเราเมื่อคืนว่า เพราะว่ามันตีได้หลายความมากว่าคนไทยก็คือ
อืม
first come first serve อะคือใครมาก่อนเราก็อยากที่จะมีมารยาทในการให้คิวของคนที่มา
อ่า
ใช่
ก่อนเราไม่ได้จะปฏิเสธน้องเราบอกว่าน้องรอแป๊บนึงแล้วในช่วงที่นาทีนั้นที่มันฉุกละหุกแล้วอย่างที่บอกว่าคนที่ต้องทำงานเขาก็ต้องรันคิวต้องทำทุกอย่างมันทันตามเวลาที่มันเกิดขึ้นขอ่งอีเวนต์สุดท้ายแล้วเราก็ได้กลับมาถ่ายรูปกันเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับน้องไปแล้วก็เราก็ขอโทษน้องไปแล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้น้องรอนานหรือว่าเราทำให้น้องเสียความรู้สึกซึ่ง
ใช อืม อืม
ก็เราคุยกันไปแล้วเนาะเราแค่อยากจะให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจว่าเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปฏิเสธใครเลยไม่เลยแม้แต่สักคนเดียวเรามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าแฟนคลับทุกคนจริงๆแล้วก็
อืม ใช่ครับ อ่า
อย่างที่บอกว่าคลิปแค่ไม่กี่วินาทีอ่ะมันทำให้เรื่องมันกลายแบบเรื่องที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบไม่มีอะไรเลยน้องไม่รู้ได้วยซ้ำว่าแบบเป็นใครทุกคนแบบน้องเขาอาจจะเป็นนางงามในอนาคตก็ได้เขามานั่งรอ
อยากเป็นนางงามหรือเปล่าครับในอนาคต
น้องบอกว่าหนูอยากเป็นเชฟหนูจะขายขนมเค้กกล้วยหอมค่ะ
คือ เรื่องของเรื่องคือน้องก็คือเป็นตัวแทนประเทศไปรับลูกเสือค่ะเป็นชาวต่างชาติค่ะเท่านั้นเลยค่ะแล้วก็พี่แพรวสวยสะดุดตาก็เลยไปถ่ายรูป
แล้วพี่ว่าเขามีกล้องเรื่องคือเขามีกล้องหลายคนมันก็แปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นน้องก็เลยขอถ่ายรูปก็เลยไปหาข้อมูลแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
แล้วหนูก็เห็นพี่หลายๆคนเข้ามาหนูก็แบบเออให้เขาไปก่อนเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะหนู
อ๋
ไม่ได้รีบ
ก็ไม่แบบ
อ
ใช่เพราะว่าหนู
มาก
เพราะว่าเขาไม่รู้จักฉันจ้ะ
ก็อยู่ตรงแถวๆนั้นอยู่แล้ว แล้วพอพี่เขาไปหมดแล้วหนูก็เห็นว่าว่างหนูก็เลยขอถ่ายรูปค่ะ
อื
หนูก็ได้ถ่ายรูปมาแล้วหนูก็เอาไปอวด
ม
เอาไปอวดพ่อกับแม่เอาไปอวดพ่อแม่พ่อแม่บอกว่าไปอวดไป
เอาไปอวดด้วย
แล้วเมื่อวานอยู่ถึงกี่โมงฮะหนูต้อง
พ่ออวดพ่อแม่
อยู่ถึง 1 ทุ่มค่ะ
ทำงานถึงกี่โมง อ๋อทุ่มหนึ่งก็คือกลับพร้อมๆกันเลยเนาะ
ก็กลับพร้อมกับเรา
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คิดว่าแบบหนูแบบโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
แล้วก็ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
โอ้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ได้เป็นความ
เลยหนูไม่
คือ
ผิด
ได้ทำอะไร
จริงๆ
ของน้อง
ผิด
อ่ะโดยเฉพาะที่เรามาวันเนี้ยเราต้องการบอกแล้วแบบมันไม่ได้มีใครเป็นแบบไป
เลย
มันไม่มี
ตามหาความผิดใช
ไม่ได้มีใครความผิดอะไรอย่างเงี้ยทำความผิดเลยอ่ะแต่แค่ว่าเราอยากให้ทุกคนเข้าใจแค่นั้นเองว่าเอ้ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วก็เราก็จะได้แบบไม่ได้เข้าใจผิดแล้วเราไปแต่งเรื่องไปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นดราม่าที่มันอาจจะสนุกในการที่จะเขียนว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้สังคมเราดีขึ้นเลย
่ ครับ แต่ว่ามันจะไม่สนุกแล้วนะคะถ้าตัดคลิปไปบางส่วนเฉยๆแล้วไปดราม่าต่อแพรวันนี้จะนับแล้วนะคะ
เนาะ
อะไรแบบนี้เนาะเออนั่นแหละแล้วเป็นไงแล้วเมื่อวานก็คือแบบเราก็กลับมาก็กำลังดีใจฝันดีกับลูกพี่แพรวตื่นเช้ามาก็เอาเลยค่ะ
เตรียมตัว
รู้เรื่องเลยแต่ว่าทางกองก็ขอบคุณน้องเป้ยเนาะก็ลงแล้วก็คุณครูด้วยนะคะ
แล้วก็คุณครูก็ตกใจมากว่าแบบเป็นเรื่องดราม่ากันเกิดขึ้นทราบข่าวตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าค่ะ
ขออนุญาตนะค
ดี
นิด
ะ
ว่า
นึง
อันนี้เป็นคุณครูที่ไปกับ
ไปกับน้องๆใช่ค่ะนั่งอยู่ด้วยค่ะไปยืนดูน้องอยู่ด้วยเมื่อวาน
น้องๆเมื่อวานก็คือโอเค ก็คุณครูก็ยังแบบพยายามผลักดันให้น้องๆได้แบบว่า
ใช่ค่ะอยากให้เขากล้าค่ะแต่ส่วนหนึ่งก็คือว่ากลัวว่าจะไปกวนพี่เขาด้วยแหละก็ดีที่น้องเขาก็รอคิวตามคิว
กล้าไปคุยกับพี่ๆ คือปกติแล้วเหมือนกันต้องบอกว่าของกองประกวดเราอ่ะ คือถ้าไม่ใช่ช่วงวุ่นวายอะไรมากมายเลยเราถ่ายกันแบบถ่ายฉ่ำมากแล้วตัวยายแพรวอ่ะคือชีเป็นคน energy เยอะอ่ะชีก็จะแบบพร้อมถ่ายกับทุกคนตลอดเวลาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่มีดราม่าอะไรเลยอันนี้คือแบบว่าเฉยมากก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่าอยากแวะมาหาน้องหน่อยเนาะ
ใช่มาอุดหนุนขนมน้องกันนะครับตอนนี้คือเรากำลังน้องๆเขาก็ทำขนมเค้กใช่ไหมครับแล้วก็
เค้กกล้วยหอม
มีขายอยู่ที่ตลาดนัดด้วย
ใช่
นะครับในตรงนี้เรียนเป็นถนนซอยอะไรนะครับพัฒนาการ
อ่อนนุชเป็นหมู่บ้านเสรีอ่อนนุชค่ะ
อ่อน
มีหมู่บ้านเสรีอ่อนนุชโรงเรียนมัธยม
หมู่บ้านเสรีอ่อนนุช
สุวิทย์เสรีอนุสรณ์
สุวิทย์เสรี
สุวิ
วิเสร
อนุสรณ์
เสรีนะคะก็แวะมาอุดหนุนน้องๆแล้วก็คุณครูกัน
ี แวะมาอุดหนุนน้องๆ
หลาย
ได้
แล้วก็เงินที่ได้จากการขายขนมเนี่ยครับเขาก็จะไปอุดหนุนวันลูกเสือโลกเนาะที่เป็นกิจกรรม
อย่าง แล้วก็แบ่งเป็นเงินให้กับเด็กๆที่
โอ
แล้วก็เป็นค่าขนมให้
ค่าย
้
กับน้องๆ
ซึ่งเดี๋ยวน้องเนี่ยจะไปซื้อกล้วยที่บ้านพี่แพรวเพื่อที่จะมาทำขนมกล้วยหอมขาย
แล้วก็นี่ชิมไปแล้วเดี๋ยวจะทานจนหมดนะครับแล้วก็อร่อยมาก
มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่คือพอไม่รู้หรอกว่าทุกคนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้มันจะมีอยู่แล้วประเด็นที่ว่าก็แล้วทำไมน้องไปอยู่ตรงนั้นทำไมถึงไม่ถ่ายให้น้องก่อน
ๆอืม
อืม
อืม
ก็เราก็พูดกันไปแล้วว่าอย่างที่น้องก็เข้าใจเหมือนกันว่า คิวเรายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นใช่ค่ะเราอาจจะผิดพลาดตรงที่น้องมาถือกล้องรอแล้วแล้วเราเองก็กำลังจะเซ็นหนังสือเหมือนกันแล้ว
อืม
คือเข้าใจป้าคือเราอยากให้เอาใจเขามาจะใส่ใจเรานิดนึงใช่ค่ะเราคือคนที่เป็นคนที่ทุกคนจับตามองเราคือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนการ
อยู่ท่ามกลางสปอตไลท์อ่ะ
ใช่มันผิดพลาดไปแล้วแล้วก็เพราะแค่อยากจะให้ทุกคน
อืมอืม
ใจกว้างกว่านี้นิดนึงคือ
อืม
โซเชียลตอนนี้มันค่อนข้างที่จะไปเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆเพราะไม่อยากไม่คิดจริงๆนะว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะว่า
อืม
คนที่ เป็นต้นเรื่องเอาคลิปอันนั้นตัดไปแค่ตรงนั้นขอบคุณที่คุณ แคร์คุณค่าของเด็กในสังคมมากขนาดนี้แต่ว่า
อืม เพราะเราก็แคร์เหมือนกัน
เราเองก็แคร์ค่ะ
ใช
<laughs> เราเองก็แคร์แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของน้องมากขนาดนี้
่ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่จะทำอะไรแบบนี้อยากให้คิดให้มันมากกว่านี้นิดนึง
อืม
มองให้มันกว้าง360 องศากว่านี้นิดนึง
ใช่
ครับ
มันกลายเป็นเรื่องจากเล็กๆมันกลายเป็นแบบตอนนี้
แกเข้าใจเรา
ใช่เพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบคลิปแบบสั้นๆเพียงแค่15วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาตัดสินแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดใน
คือคนแบบ โต้เถียงกันเยอะมาก มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ
จริงๆอยากให้ทุกคนใช้ช่วงเวลาแบบนึกถึงเมื่อวานแล้วมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขดีใจมากกว่านะยายแพรวก็เพิ่งแบบไปเป็นตัวแทนของประเทศมาแล้วปีนี้เราก็แบบโอ้โหรองอันดับหนึ่งนะ
สังคมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ <laughs> ใช่ แล้วคือแพรวทุกครั้งที่แบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโดนคำถามเนี่ยจะเกี่ยวกับครอบครัวตลอด
เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับครอบครัวหมดเลยดวงชีมา
แล้วก็คือแบบเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆอะครับเพราะฉะนั้นเด็กในสังคมก็คือครอบครัวของเราแล้วก็เป็นอนาคตของเราเพราะฉะนั้นคือทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเด็กหรือจะโตอ่ะทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดแหละครับ
จริง
แต่แค่ว่าเราก็จะต้องหนึ่งคือทำหน้าที่ของเราให้เสร็จก่อนแล้วก็ตามคิวเนาะแล้วก็ สุดท้ายแฟนคลับก็จะต้องตามมานะครับ
มีคอมเมนต์ไม่ดี
ฉันชอบมากวันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากเลยคือไม่มีคอมเมนต์แบบไม่โอเคเลยเราคือสังคมดีๆกันมากเลยนะคะคอมเมนต์ตรงเนี้ยและฉันชอบคนที่แฮชแท็กมาว่า landing ปุ๊บ popular ปั๊บฉันชอบมาก เนี่ยมันเรา
ถ้า
famous แล้วจริงๆ
มองในแง่ดีนะสำหรับความมองในแง่ดีนะคะครูว่าก็ยัง <laughs> รู้สึกเอาจริงๆไม่ได้รู้สึกเมื่อวานก็แบบค่อนข้างที่จะมี emotional นิดนึงแต่นะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วกันค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำเรื่องนี้ไม่ตัดคลิปแค่ไม่กี่วิออกมามันไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่ได้เรียนรู้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้กันต่อไป
อืมอืม ใช่ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บางบทเรียนก็ ไม่ต้องเรียนก็ได้ <laughs> ใช่ไหม
เออ
หาพวก
ฉันบอกแล้วชีเป็นคนใจจอย
อยากขอบคุณด้วยเพราะว่าเราขนมเราได้ดัง
ใช่ขนมก็ใช่ได้
เออ เราไปดูไหมคะหรือยังไง
อ่า
ขาย
ดี
ใช่ไปดูน้องน้องน้องกำลัง
ขนม
แวะไปหน่อย
มา
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ไปทำขนมกันดีกว่าทำขนมกันกินก่อนถ้างั้น
นี่จะ
แล้วเดี๋ยวเรามาตามมากินทีหลัง
นี่ทุกคนเยแพรวก็คือวันนี้มาเซ็นให้สุดฤทธิ์ให้เป็นของฝากน้องเป
แล้วก็วันนี้เราม
ยและคุณคีรู
ติดอยู่ในรถนะจ๊ะ
ก็เอามาให้หมดเลย
เอามาแจกให้หมด
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเป้ยไหมคะเป็นคน
เดี๋ยวพาไป
นำกับพี่แพรวไปเลย
ไปเลยค่ะ
ฉันบอกแล้วไงพวกเธอว่ามันไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เป็นคนดังเลยงงมากอยู่ๆก็กลายเป็นคนดังเลย
หลังจากนี้นะคะแพรยังมีภารกิจอีกต่างๆมากมายก็
เดี๋ยววันที่30จะมีไปเดินแบบที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮัลโหล
เตรียมตัว firm แล้วนะ firm แล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ firm แล้วค่ะ
เลิศแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแพรเดินแบบด้วยนะ
21คุยแซ่บโชว์เจอกัน
โอ้ย แล้วอุ้ยขนลุกเลยอ่ะเพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำ
ไม้รางวัลเยอะมาก
จอ
ขอ
เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อนุญาตนะคะขออนุญาตคุณครูนะคะวันนี้พา
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ดาราสาวท่านหนึ่งมา สวัสดีค่ะ
บุกถึงครัว
กำลัง สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขนมที่หนู
อุ้ย
โอ
โอ้โห
้ยน่ากินมาก
หอมมากหอมจริงๆ
ดีนะเนี่ยแพรวประกวดเสร็จแล้ว
เออ เชิญเลือก
นี่ค่ะตอนนี้อยู่ใน
โอ้ยนี่ไงมีบราวนี่ด้วย
ไหนมีอะไรอันนี้คือในคือส่วนที่กำลังแบบว่าอบอยู่เลย อันนี้คือยังไงเนาะน้องเป้ยคือที่เราบอกว่าเราทำเป็นโปรเจกต์เพื่อไปขายระดมทุนมาเนาะ
ใช่ค่ะ ที่เขา
เป็นวิชาหนึ่งด้วยไหมครับ
เป็นโครงการของลูกเสือค่ะที่จะฝึกอาชีพแล้วก็ฝึกความ แบบอดทนก็หาความสามารถแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนลูกเสือเลย
อุ๊ยแล้วฉันชอบน้องเป้ยอ่ะที่ฉะฉานไม่รู้จะฉะฉานยังไงแล้วอะ
ก็คือพวกเราเนี่ย
อืม
เดี๋ยว รู้เลยว่าเป็นติ่งเกาหลี
ก็เลย
ติ่งเกาหลีนะทีหลังต้องเปลี่ยนเป็นซูปราแล้วล่ะ
เลิศ
ค่ะก็
เป็นกระบวนการในการฝึก
ใช่ค่ะทุกๆคนเนี่ยที่มาทำเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่จะใช้ต่อยอดในอนาคตแล้วก็ทุกๆคนก็มีรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
อ๋อ
ทุกคนเป็นมแบบมต้นหมดเลยนะมสองกับมสาม
ม .2 กับม .3 ค่ะ
แล้วทำกันทุกวันไหมครับ
ไม่ค่ะเฉพาะวันที่เราอาจจะต้องขาย
อ๋อ
ตลาดเช่นวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อะค่ะ
วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ที่หน้าโรงเรียนเนาะ
ยายแพรวันนี้คือไปจองขนม
ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋ออยู่ตรง
แล้ว
ตรงตลาด
ข้างๆโรงเรียนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แพรวันนี้จองขนมแล้ว อันไหนไปดูแพรน้องเป้ยพาไป
ใครฝากซื้อขนมบอกได้เลยเดี๋ยวจะเอาไปขายในเพจ
เค้กฝอยทอง
ไปดู
แต่พี่หมอไปดูด้วยอ่ะเดี๋ยวน้องถ่ายให้
อยากลองทำเลย
อ่า ถ้าวันนี้เธอใส่ชุดนักเรียนก็เหมาะอยู่นะตอนเนี้ย
ฝั่งนี้คือบราวนี่ฉันได้อยู่นะทุกคนยังคิดว่าฉันหน้าเด็กอยู่แสงมันย้อนป่ะแม่เอาดีๆ
กำลังจะหมุนกลับไปค่ะแม่แป๊บหนึ่งนะคะ
ฉันแบบ ตึงฝั่งนี้กำลังชั่งบราวนี่อยู่นะคะ
มีอะไรให้พี่แพรวพอหยิบจับแบบเบาๆ
ป้าสามารถช่วยอะไรได้บ้างป่ะ
พี่อยู่เฉยๆแล้วกินค่ะ
พี่รอกินอย่างเดียวค่ะ
ใส่มาที่น้องถาม
อะไรนะคะ
ใส่
อ๋อลองตากมานี่เธอฉันเป็นคนทำขนมเหมือนกันนะฉันทำได้เชื่อสิปรากฏว่าทำของเขาพังหมดต้องเก็บถุงมือไหมอะ
ขอถุงมือนิดนึง อะไรคือขนมของโปรดพี่แพรวบ้างคะเผื่อแฟนคลับส่ง food support มา
เป็นหน่อยเถอะเดี๋ยว
ยังไม่กดยังไม่เป็นหน่อยนะคะเป็นหน่อยค่ะ พี่แพรวพี่แพรวชอบกินขนมอะไรบ้างอ่ะ
เราชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ
แพรกินทุกอย่าง
เพราะว่า
ที่นี่มีไข่เจียวไหมคะพอดีตอนแพรอยู่โปแลนด์หิวไข่เจียวมาก
<laughs> เธอทำไมมันเป็น
แล้วดู
มันเล็กมาก
แล้วเอามือเด็กมาใส่
ใส่ไม่ได้ละ
วันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะแพรวเดี๋ยวล้างมือแล้วนะคะก่อนมา
ลาก่อนมาไม่แต่มันไม่ได้ดูเราต้องใส่
แพรวสามารถเอาโครงการน้องไปต่อยอดได้เลยเราก็มาช่วย
ริม
support กันเนาะ
อืม
รักเธอควีนแพรวเป็นกำลังใจให้ครับรักเหมือนเดิม
พอแล้วค่ะน้องบอกว่าพอแล้วค่ะเดี๋ยวขาดทุน พอแล้วค่ะเดี๋ยวขาดทุน
นะคะ
อุ้ยนี่เนียนอยู่นะเนี่ย ว่าไป
เพราะว่าอันนั้นน้องทำค่ะ
เอ้ยอันนี้แพรวทำ
เดี๋ยวแพรวทำหมอนั้นอ่ะ เออ
เมื่อกี้เห็นคุกกี้น่าทานมากเลยอ่ะ
เรียนรู้การทำอาหารแล้วหนึ่ง
ยังไง
ไม่เราเป็นคนทำขนมแล้วทำกับข้าวอยู่แล้วค่ะนี่คือแบบเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบ
เธอเห็นไหมยายแพรวชีแบบว่า enjoy กับแบบเด็กๆเยาวชนสุดๆเดี๋ยวมาหาว่าเพื่อนสาวฉันนะ เออชีทำคล่องนะ
เอาเซ
ฉันน่ะมันเป็นลูกแม่
อืม
เออมีการไล่ฟองอากาศ
เนื้อจะได้เนียนๆ น้องบอกว่าไม่จำเป็น
อันนี้เวลาตีเสร็จแล้วแล้วเราจะไปอบกี่นาทีครับ
คุณครูเขามีคนถามว่าขายที่ไหนคะ
ตอนนี้ขายที่ตลาดนัดค่ะแล้วก็ขายในโรงเรียน
ขายตลาด
เอาละเราไม่ได้อยู่ในแผนกอบ
ข้างๆตรงนี้เหรอคะ โรงเรียน ขออนุญาตพูดชื่อโรงเรียนนิดนึงนะคะ
อบกี่นาที
อบกี่นาทีครับ
มัธยม สุวิทย์เสรีอนุสรณ์อยู่เขตประเวศนะคะ
แต่เป็นไฟอ่อนๆใช่ไหม อบ
อ๋อ
ไฟ 180
อบด้วยไฟ180องศานะครับ1 ชั่วโมง
ประมาณ1 ชั่วโมง
ลด
ก็จริงๆก็จะเป็นการแบบเหมือนฝึกความสามัคคีด้วยเนาะน้องๆเขาก็ต้องช่วยเหลือกัน
เด็กๆเยอะไปหมดเอ็นดู
และที่สำคัญคือกำไรน้องเขาได้เป็นค่าขนมด้วยนะ
อันนี้ขายยังไงอะคะชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ
ชิ้นละ15 บาทค่ะ
ชิ้นละ15 บาทนะคะมาอุดหนุนกันได้ข้างโรงเรียนทุกวันพฤหัสกับวันไหนนะ
ทำขนมมากค่ะ
ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์นะครับ
ที่บ้านทำขนมไทยกันบ่อยมาก
ใช่ อุ้ยมีคนบอกว่าโรงเรียนฉัน มาเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
มาเลยค่ะ
รุ่นไหนคะพูดมาสิ
รุ่นไหนหรอ
โรงเรียนส
ล้างมือล้างมือนิดหน่อย
อันนี้ กระป๋อยเดียวเอง อันนี้มีอันนี้เดียวเอง
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นแผนกของ เค้กฝอยทองใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนกเค้กกล้วยหอมเนาะ
เป็นการแพ็คค่ะ
อันนี้เป็นแบบ packing นะครับแผนก packing คือน้องๆคือทำแบบว่ามีแบบ มียี่ห้อด้วยนะ
อุ๊ยมีสติกเกอร์ติดแบรนด์ด้วยเหรอ
สติกเกอร์เป็นแบบ เขียนว่าอะไรนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
TTL Pastry
Pastry TTL Pastry มัธยมสุวิทย์เสรี
MSS2 นะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับที่โรงเรียน
อนุสรณ์ อุ๊ยบราวนี่เสร็จแล้วค่ะมาเดี๋ยวพี่หมอไปลองดูเลยก็ได้ค่ะ นี่บราวนี่เพิ่งเอาออกมาจากไอ้นี่เลยที่อบเลย
ขายแค่ชิ้นละ10 อ๋อชิ้นละ10 บาทแล้วคุกกี้ขายยังไงอะคะ
เหมือนกัน
เป็นขายเป็นถุง
อ๋อ
หอมมากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเรามาเหมากัน
เดี๋ยวเราส่งแต่วันนี้จะไปส่งข้างนอกด้วย
ก็คือน้องจะไปรับลูกเสือโลกที่ค่ายที่ชลบุรีค่ะน้องก็ไป present
อ๋อจะไปอีก
ใช่ค่ะต้องไป present เป็นภาษาอังกฤษ
ไป present ภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อไป present
โอเคเป็นตัวแทนประเทศได้ เป็นตัวแทนประเทศได้แล้วเพราะคุณสมบัติครบ
อืม
ก็เพิ่งไปต้อนรับเข้ามาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เลย
แล้วก็เมื่อวานไง <laughs> เมื่อวานที่ไปเจอเรา
ใช่
โอเค เลิศมากเดี๋ยวรอขอสั่งกับน้องแล้วป่ะ
กระซิบอะไรกันนะกระซิบอะไรกันนะ
น้องขอส่วนลดเราบอกว่าถูกจะแย่จะมาขอส่วนลดไม่เอาไม่เอาส่วนลดแต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อจริงๆบราวนี่ดูน่าทานมากเลยอ่ะมันต้องดูอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ
มีแต่คนชอบบราวนี่
ใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ก็ชอบทาน
ดูจากหน้าตาก็พอจะรู้ว่าน่าจะมีแบบบราวนี่น่าจะอร่อยมาก
อืม
จุดเริ่มต้นของโครงการใหม่หน่อยให้เครดิตเอเชีย
ใช่ไหม
อ๋อ
แปซิฟิกหน่อย
คือจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็คือเขาอยากจะให้ จากโครงการ
เสือ โลก
Ticket to Life คือเป็นของลูกเสือโลกเลยค่ะ
อือหือ
มาจากภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกก็คือเขาจะอยากให้เด็กๆทุกคนบนโลกนี้ค่ะแบบเป็นแต่ละประเทศอะค่ะเขาอยากจะให้แบบมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตแล้วก็ดำรงชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคุณสมบัติที่แบบ
อืม
สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ในอนาคตอะค่ะ
อ่
โอ้โห
ก็ให้ทุนมาส่วนหนึ่ง
า
ใช่แล้วเขาก็ให้ทุนมาส่วนหนึ่งในการซื้ออุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นต้นทุนแล้วเราก็มาจัดสรรกระบวนการต่อยอดเอา
ใช่ค่ะ
ดีจัง
ก็ตามชื่อเลยค่ะ
อืม
Ticket to Life
Ticket to Life
ตั๋วสำหรับ
ตัวสำหรับชีว
Ticket to Life
ก็ดีเนาะเพราะว่าเติบโตขึ้นไปเขาอย่างน้อยนี่คือเริ่มมีอาชีพเป็นของตัว
ิต
ใช่
เองมีความรู้ติดตัว
อ่า
โตขึ้นไปคือถ้ารู้แล้วว่าตัวเองชอบทำขนมนี่ก็คือต่อยอดยังไงไม่มีทางที่จะทำไม่ได้อยู่แล้วกับการทำขนมขายยังไงก็เลี้ยงดูตัวเองได้อยู่แล้วเลิศเวอร์
เก่งมาก
เลิศจริงนะ
อยากได้นะคะสั่งได้ติดตามที่ Facebook TTL Party
มีคนบอกว่า สักหน่อยไหมคะเบเกอรี่นางงาม
คุณครูบอกว่าขายของ
ขายของหน่อย
หนู ของพวกหนูมี
Facebook
Facebook ด้วยค่ะ เป็นชื่อว่า TTL Plasty TTL Plasty เป็น Plasty แปลว่าขนมอะค่ะ TTL
ค่ะ
ค่ะ
Plasty ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแท็กไปให้นะ
TTL Party โอเค
ค่ะ
ได
เดี๋ยวเราช่วยโปรโมทให้อีก
้เดี๋ยวช่วย
อ่า
ทีนึง
โอ
โปรโมท
TTL Party นะคะทุกคนก็อุดหนุนน้องกันได้นะคะ
เค
น้องอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ประเวศ
ค่ะมัธยม
สุด
สุวิทย์เสรีอนุสรณ์อยู่ที่ประเวศนะคะนี่ภารกิจแรกนะคะหลังจากลงเครื่อง
ใช่ ใช่
มาเป็นเบเกอรี่นางงามเลยหนึ่ง
มาพามาถูกที่มากเวอร์รู้สึกว่ามีประเด็นถูกคนเพราะว่าน้องทำขนมขายแล้วเราก็คือแบบชื่นชอบขนม
สำหรับคนที่มาไม่ทันตอนไลฟ์แรกๆนะคะก็เรียนเชิญ
น่าทานมาก
ไปย้อนดูได
ดูไลฟ์ย้อนหลัง้แบบเต็มๆด้วยนะคะ
ค่ะดูไม่เข้าใจอะไรให้กลับมาดูไลฟ์ที่เพจกองแม่อยากไปดูใน
นะคะเอาที่เป็นทางการนะคะแล้วก็
TikTok ใช่ ดูแบบที่ uncut นะคะ
ไม่ต้องตัดนะคะมันเหนื่อย นะคะ
<laughs> มันเมื่อยขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งซื้อขนม
นะคะ
หลังบ้านกัน
เดี๋ยวเรามาซื้อขนมกันนะครับช้อปปิ้ง
เพราะว่าน้องเพิ่งเอาออกมาจากเตามันยังร้อนๆอยู่แต่จริงๆกับเรานี่ถ้ากินร้อนๆอะมันจะแบบ
เพิ่งเสร็จจากเตาเลย
อร่อยอะ
เลยไหม
อยากชิม
มันจะไม่แห้ง
ชิมนะหน่อย
โชว์สักอัน พี่แพรวโชว์หน่อย
ขออนุญาตสักชิ้นได้ไหมคะ
เอาไหนดีคะ
อุ้ยเสียงเขาหวานเนาะ อันนี้
เมื่อวานพวกหนูก็ไปแต่หนูไม่ได้ถ่ายรูปบอกไปสิลูก
ร้อนนะ
เจอป้าเมื่อวานอะเห็นป้าสวย
อืม
พี่แพรสวยไหมคะ
ป้า
รู้จักพี่แพรวไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้จักไหมรู้จักไหม
ตอนนี้รู้จักยังคะ
รู้จักแล้ว
รู้จักแล้วฝาก follow IG นะคะแพรวณิชนะคะโยโย่ KTN นะคะและ Supranational ขอช้อนหน่อย
ขอช้อน รบกวนขอช้อนหน่อย
ขออนุญาตน้องแพรวถอดแมสหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ถอดเดี๋ยวบราวนี่มันเลอะแมสนะคะ
มันกินผ่านแมสไม่ได้จ้ะ
ถูกต้อง
หอมมาก
นี่ไม่ต้องไปล่าไม่ต้องไปอะไรกันเธอ
ทำไมอะ เราหันไปให้ถ่ายรูปแล้วนางก็หันกล้องหนี
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันแน่นอนไม่ต้องไปล่าไปอะไรนะคะปล่อยไปค่ะก็คือ กองซูเปอร์มีความสุขดีค่ะ happy ดีแพรวณิชก็กินอิ่มนอนหลับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
31นี้แพรวณิชจะมีเดินแบบ
นี่เธอ ค่ะ 30เนาะไม่31 เดี๋ยวเขาไปผิดว่า
30 นี้
เบลนี่หน้ากรอบแบบเนี้ยคือ
อะไรอ่ะ
the best
อืม
ใช่ไหม
เบลนี่หน้ากรอบคือที่สุด
แล้วเนื้อมันฉ่ำมะ ฉ่ำเวอร์ เมื่อกี้หน้าแตกเวอร์ วันนี้หน้าแตก
ดีอ่ะมันหนึบอ่ะ
หวานกำลังดีไหม
อร่อย
นี่แบบว่า
ชิมไม่ใช่หรอชิมไม่ใช่หรอ
ไปประกวดมานี้ไม่ได้กินขนมของหวานนะ
อร่อย
ของไทยเลยอ่ะชิมไม่ได้แบบ
กิน
ดีเลยอ่ะทุกคน
กับ
craving
ทุกคนมันดีมากจริง
แวะมาได้นะคะสั่งเพจ
สั่งซื้อกันได้
TTL Pastry นะคะเดี๋ยวปักไว้ให้
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ติดตามน้องแพรวนะครับเดี๋ยวจะไปออกรายการหลายๆรายการเลยเนาะ
จริงเดี๋ยวจะมีงานมาอัปเดตกันเรื่อยๆเดี๋ยวจะลงตารางคิวอะไรต่างๆให้นะคะแต่ว่ามีโทษที30กรกฎาคม30นี้เนาะก็จะมี
ใช่ค่ะ
เดินแบบเซ็นทรัลเวิลด์ เก๋ๆฉ่ำๆจริงๆมีอีกหลายวันเดี๋ยวจะแจ้งมีคุยแซ่บโชว์21นี้ด้วยบอกได้เลยคุยแซ่บโชว์21 นี้
ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยทำ
แล้วเดี๋ยวเรามีไลฟ์กับแพรวออนไลน์อีกนะคะเดี๋ยวจะว่าบอกกันอีกทีหนึ่ง เนาะ
เนาะ เอาไหมไปซื้อขนมต่อหรือยังไงต่อ
ก็ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งขนมกันก่อนนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่มาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากติดตามแพรวณิชเรืองทองรองอันดับ1 Supranational ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จบ
จบ